ทางคุณไป เห็นบ่ เรามันสิมาพอแล้วมันอยู่หันละมันอยู่หัน อยู่โรงงานนี่มั้ง
ตัวอีหยังค่ะแม่พี่น้อง แม่ทองบ่ฮู้โตอีหยังแบบนี้ เอาลงน้ำก็ได้ติ
เอานี่ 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 เนี่ยคักๆ นั่น ล่นหนีซ้ำ นั่น เว้ย บ่ได้บ่หน่วย กูสิเป็นลมตาย เอาแม่นรุ่นไม้ไฟน่ะ นี่นะ นี่
เล่นเล่น เนี่ย เอามาเต็ม
มันขวมมาแต่หน้ายายอึ้ง
สานี่เหรอ
มุดน้ำไปใส่ไหล
แก่มากซิว
มุดน้ำไปใส่ละแซก ขวมมาแต่ฟังพุ่นล่ะ น้ำถ่ายคลิปมาอยู่นี่ อยู่ใส่ละ สิไปโพใส่ละบาด โอ้ เนี่ยโพแล้ว โพแล้ว
นี่แม่
บ่ มันก็ขวมมายาย
ตัวนี้แหละกินปลา
แล้วตัวนี้แหละสิมากินปลาบะ ใส่คือบ่
นี่ตัวเขียวๆ นี่
มันคือสีเขียวว่ะ
ลอยน้ำก็สิเมื่อยล่ะ ตัวอะไรเอ่ย ตัวเหี้ยบ่ ก็เอิ้นเหี้ยบ่ คือก็เอิ้นตัวหยัง
เหี้ย เหี้ยแล้วนี่
เหี้ย เหี้ย เหี้ย
แต่แล้วนี่เป็นกัน
เออ ตัวเหี้ย ตัวเหี้ย
โอ้ อ่านไหมในระบาด
ตัวเหี้ย บ้านแม่ทองเอิ้นตัวเหี้ย เอา หลานญาติล่ะ ดูตัวเหี้ย
ไปหาแม่พน พนแม่พน
หลานย่าน บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ลัดมาพี้ติละแซก
เนี่ยอันเหี้ยดอกเนี่ยนี่
เออ ตัวเหี้ยค่ะ ตัวเหี้ย เออ มาจอบกินปลาค่ะ ตัวเหี้ย ตัวอะไรเอ่ย ตัวเหี้ย อย่ามาสวบกล้องข่อยเด้ เจ้าหิวหลาย มาจอบลักกินปลาค่ะ ตัวเหี้ย ดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ